พลศึกษา
เรื่องการโยนลูกเปตอง สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมเรื่องการโยนลูกเปตองกันนะจ๊ะ จากที่ได้เรียนรู้กัน การโยนลูกเปตองนั้นมีสามลักษณะคือ หนึ่ง การโยนลูกระยะใกล้ สอง การโยนลูกระยะกลาง และ สาม การโยนลูกโด่ง วันนี้ครูจะมีคลิปสาธิตการปฏิบัติทักษะการโยนลูกเปตองให้ดู แล้วให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามในแต่ละทักษะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูคลิปวิดีโอทักษะแรกกันเลย การโยนลูกระยะใกล้ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากรับชมคลิปการโยนลูกระยะใกล้กันไปแล้ว ต่อไปเรามาตอบคำถามกันนะคะ คำถามย่อยข้อที่หนึ่งของการโยนลูกระยะใกล้ คือ การโยนลูกระยะใกล้ ต้องโยนให้ลูกเปตองตกบริเวณใดในสนาม นักเรียนเขียนคำตอบลงในกระดาษ ท้ายคำถามย่อยข้อที่หนึ่งของการโยนลูกระยะใกล้ได้เลยนะคะ ไปข้อต่อไปกันเลย คำถามย่อยข้อที่สองของการโยนลูกระยะใกล้คือ การโยนลูกระยะใกล้เหมาะกับสภาพของสนามแบบใด นักเรียนเขียนคำตอบลงในกระดาษท้ายคำถามย่อยข้อที่สองของการโยนลูกระยะใกล้ได้เลยนะคะ จากนั้นเราไปดูคลิปทักษะที่สองกันเลยค่ะ การโยนลูกระยะกลาง เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากรับชมคลิปการโยนลูกระยะกลางกันไปแล้ว ต่อไปเรามาตอบคำถามกันนะคะ คำถามย่อยข้อที่หนึ่งของการโยนลูกระยะกลางคือ การโยนลูกระยะกลางต้องโยนให้ลูกเปตองตกบริเวณใดในสนาม นักเรียนเขียนคำตอบลงในกระดาษท้ายคำถามย่อยข้อที่หนึ่งของการโยนลูกระยะกลางได้เลยนะคะ ไปข้อต่อไปกันเลย คำถามย่อยข้อที่สองของการโยนลูกระยะกลางคือ การโยนลูกระยะกลางเหมาะกับสภาพของสนามแบบใด นักเรียนเขียนคำตอบลงในกระดาษท้ายคำถามย่อยข้อที่สองของการโยนลูกระยะกลางได้เลยนะคะ จากนั้นเราไปดูคลิปทักษะที่สามกันเลยค่ะ การโยนลูกโด่ง เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากรับชมคลิปการโยนลูกโด่งกันไปแล้ว ต่อไปเรามาตอบคำถามกันนะคะ คำถามย่อยข้อที่หนึ่งของการโยนลูกโด่งคือ การโยนลูกโด่งต้องโยนให้ลูกเปตองตกบริเวณใดในสนาม นักเรียนเขียนคำตอบลงในกระดาษท้ายคำถามย่อยข้อที่หนึ่งของการโยนลูกโด่งได้เลยนะคะ ไปข้อต่อไปกันเลย คำถามย่อยข้อที่สองของการโยนลูกโด่งคือ การโยนลูกโด่งเหมาะกับสภาพของสนามแบบใด นักเรียนเขียนคำตอบลงในกระดาษท้ายคำถามย่อยข้อที่สองของการโยนลูกโด่งได้เลยนะคะ แล้วก็ครบทั้งสามคลิปและทุกคำถามไปเรียบร้อย นักเรียนตรวจทานคำตอบให้เรียบร้อยก่อนส่งครูด้วยนะคะ หวังว่านักเรียนจะนำทักษะไปใช้ให้เหมาะสมกันนะ สำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย